สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะคำเตือนค่ะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มารอบลาว HD แล้วนะครับ ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรเนี่ย ไม่ได้เลย ได้อันเดียว อันนี้ได้0จ้า 5ไป100โว้ย สายรูดเด้อ รอบนี้มาแต่สายรูดนะคะทุกคน อันนี้คือกันเด้9มา ซ่อม มาซ่อมใหม่ มาซ่อมใหม่ มาซ่อม มาซ่อม มาซ่อมใหม่ ซ่อมอะไรดีล่ะทุกคน วันนี้มาช้านิดหนึ่งนะทุกคน แก้วไม่ค่อยว่าง มันก็ทำได้หลายอย่างเนาะ คำนวณ กินข้าว ทำนู่นนี่วันหยุด ที่จริงวันหยุดเราสมควรเราจะต้องนอนนะคะทุกคน ทำไมเราถึงไม่นอนคะ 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 <laughs> จริงวันหยุดก็คือหยุดเนาะ แต่เราก็ ไม่อยากจะหยุดจ้า เพราะอะไรไม่รู้ค่ะ เพราะเราต้องมาลงคลิปวาซาน เพราะว่าเราจะต้องมาลงคลิปนี่แหละ ชอบตามนะคะทุกคน ไม่ชอบผ่านนะคะ ชอบชุดไหนไปชุดนั้นนะคะ ย้ำเป็นรอบที่ เยอะมากอะ ทุกคนเขียนเป็นอะไรแล้วเนี่ย เป็นอะไรแล้วเนี่ย นี่ มี15ก็ต้องมี75นะจ๊ะทุกคนจ๋า พูดไปเรื่อยนะ พูดไปจนกว่า จะครบทุกหุ้นนะทุกคน แต่เราจะไม่พูดอันนี้นะคะ ไปตามใบเลยนะครับ ไปตามใบเลยนะครับ ตามใบเลยจ้า บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ สำหรับแก้วนะคะ มาก็คือมาค่ะ ไม่มาก็คือไม่มานะคะทุกคน ตั้งใจเขียนนะ 58เด้ นะครับนี่ เราก็จะมีความบันเทิงมาให้ทุกวันนั่นแหละ ถ้าทุกคนแบบ ไม่เบื่อเราซะก่อนนะคะ ถ้าใครใจดีก็ช่วยแชร์หน่อยนะ แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปอะไรเงี้ยค่ะ แชร์ไปเม้นไปกดหัวเราะกดไลค์ไปก็ได้ค่ะ กดไลค์ไป เวลาเราลงคลิปอะทุกคนเนี่ยนะแชร์ไปให้คนอื่นดูด้วยก็ได้นะคะ ทุกคน เขาอาจจะแบบ โชคดีเหมือนเราอะไรเงี้ยนะ แก้วก็เป็นช่องเล็กๆนะ ค่ะ กินน้ำอารมณ์แล้วมันแซ่บมันแซ่บ มันใครใจเลี้ยงน้ำอารมณ์แก้วเปล่า ทันแล้วเล่นพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น กินน้ำอัดลมวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะซ่าน <laughs> ชอบ กินเยอะไม่ได้น้ำเนี่ย สามีจ่มให้ค่ะ สามีจ่มว่าอย่ากินเยอะ เขาไม่ชอบให้กินน้ำอัดลม แต่เราชอบยังไงย่า ทุกคน ไทยรอบนี้นะทำตามไทยรอบนี้นะคะ ไป01นะคะไป01นะคะ ไป01เลยนะคะสำหรับไทยนะคะไทยนะคะ น่าจะได้ถ้าตัววินจริงๆคือ อะไรวะจำไม่ได้1204แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว1204นะคะไทยรอบนี้นะคะ แก้วก็ ซื้อลอตเตอรี่01ครับ0110นะทุกคน นี่มี49ก็ต้องมี46นะ คู่หูดูโอนะคะเนี่ยคือคู่หูดูโอกันนะคะ แก้วจะเน้นไว้ให้ทุกหุ้นเลยนะคะสำหรับ10017227นะคะ จุนจี นะจ๊ะ อะไรนะ9 98นะคะ17นี่คืออะไรรู้ไหมคะก็คือตัวเด่นของวันนี้ค่ะ1กับ7สามารถไปขยาย1กับ7ได้นะคะ นี่ทุกคน ไปตามนี้แหละ นะคะ นอยทีวี นะฮะ4123เนาะ นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นหน่อยนะคะแต่ว่าต้องรอสักหน่อยนะทุกคน ไม่ใช่อันนี้
คุ้มไหมเนี่ย ขอชาสัก3 ขวดได้ไหมครับ
โอเคเดี๋ยวผมจัดการให้ผมก็รอ เวลาผมทำงานคุณทำไมบอกกินเหล้า ผมทำงานอะไรผมก็อยู่โรงพัก บ้านไอ้อันอะไร โอ้ย
พอดีไหม
จ้ะ644จ้ะ1423เราจะเขียน13ทำไมนะ73ฮีฮีครบแล้วนะคะทุกคนลาวสตาร์ มาซ่อมทุกอย่างที่ นะที่มันพอดีเลยพี่น้องเลยอ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ